สวัสดีครับ ผมนายสุรชัยแคนกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนธนาคารออมสิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต1โรงเรียนธนาคารออมสินได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต1เมื่อปีงบประมาณ2564 ซึ่งปีแรกโรงเรียนได้รับงบประมาณจำนวน 350,000 บาท ดำเนินโครงการ สมาร์ทฟาร์ม โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนได้ฝึกทางด้านอาชีพ ปีงบประมาณ 2565 โรงเรียนได้รับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารดังนี้ 1. อาคารเรียน 318 ล/55 ก 4 ชั้น 18 ห้องเรียน งบประมาณ 22 ล้านบาทเศษ 2. อาคารเรียนอนุบาล 3 ห้องเรียน งบประมาณ 4 ล้านบาทเศษ 3. ส้วมชาย 6 ที่ งบประมาณ 6 ล้านบาท 4. ส้วมหญิง 6 ที่ งบประมาณ 5 ล้านบาท ในการดำเนินการของโรงเรียนคุณภาพในระยะแรก ซึ่งได้รับมอบหมายให้มีโรงเรียนเครือข่าย ซึ่งทางสำนักงานเขตร่วมกับโรงเรียนธนาคารออมสินได้คัดเลือกโรงเรียนเครือข่ายจำนวน 7 โรง ซึ่งโรงเรียนธนาคารออมสินเป็นโรงเรียนหลัก ได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรภาษาจีนและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากสำนักงานเขตทำหลักสูตรก่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2565 จนเสร็จสิ้น และได้ดำเนินการประชุม วางแผนร่วมกับโรงเรียนเครือข่าย ในการจัดทำตารางเรียน ซึ่งโรงเรียนธนาคารออมสินเป็นผู้รับผิดชอบทางด้านรับส่งนักเรียนของโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนเครือข่ายก็จะจัดเด็กบางชั้นเรียนมาเรียนตามหลักสูตรภาษาจีนและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารที่โรงเรียนธนาคารออมสิน และสาขาวิชาอื่นที่โรงเรียนเครือข่ายต้องการ สำหรับอุปสรรคปัญหาในการดำเนินการในระยะแรกของโรงเรียนคุณภาพ ตามหลักสูตรภาษาจีนภาษาอังกฤษการสื่อสารก็ได้แก่เรื่องรถรับส่ง เนื่องจากว่าโรงเรียนธนาคารออมสินต้องจัดรถรับส่งให้กับโรงเรียนเครือข่าย นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องอุปสรรคเรื่องครูทางภาษาจีนภาษาอังกฤษ ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการจ้างครูภาษาจีนเพิ่ม2คน ซึ่งก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่าความต้องการของโรงเรียนวัตถุประสงค์หลักๆเลยก็คืออยากจะได้คุณครูที่มีทักษะทางการสื่อสารโดยตรง นะเพื่อจะมาทำให้หลักสูตรเราได้ประสบความสำเร็จ ครับสำหรับความต้องการของโรงเรียนธนาคารออมสิน ในขณะนี้โรงเรียนธนาคารออมสินเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีตำแหน่งรองผู้อำนวยการอยู่ 3 ตำแหน่ง แต่ไม่มีบุคคลไม่มีคนมารับตำแหน่งนะครับจึงมีความต้องการอยากได้รองผู้อำนวยการจนครบ 3 คน เพื่อที่การบริหารงานจะได้คล่องตัวขึ้นนะครับความต้องการทางด้านวิชาการ เราก็มีความต้องการคุณครูภาษาจีนภาษาอังกฤษที่มีประสบการณ์ในการถ่ายทอด ทั้งสองภาษานี้ให้กับนักเรียนนะเพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ของหลักสูตรที่ทำขึ้นมานะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับทางด้านวิชาการเนี่ยโรงเรียนต้องการห้องเรียนที่มีสื่อเทคโนโลยีครบครันในการที่จะดำเนินการขับเคลื่อนหลักสูตรภาษาจีนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในโอกาสต่อไปนะครับความต้องการอีกด้านหนึ่งนะครับคือด้านอาคารสถานที่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าอาคารสถานที่เราไม่พร้อมแล้วเราก็ไม่สามารถดำเนินการโครงการนี้ได้ประสบความสำเร็จนะครับอาคารสถานที่แรกเลยที่โรงเรียนมีความต้องการได้แก่โรงอาหารครับโรงอาหารมาตรฐานตอนนี้โรงเรียนธนาคารศิลป์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่มีนักเรียนจำนวนมากแต่ไม่มีโรงอาหาร ได้ใช้พื้นที่ด้านล่างอาคารเรียนเป็นโรงอาหารชั่วคราวซึ่งอาจจะจัดได้ไม่ถูกสุขลักษณะนักนะครับ ประเด็นที่2นะสำหรับอาคารสถานที่เนี่ยก็คืออาคารที่2ก็คืออยากจะได้หลังคาลานกิจกรรมขนาดใหญ่ ซึ่งนักเรียนเมื่อรวมกันแล้วพันกว่าคนโรงเรียนไม่มีสถานที่ให้นักเรียนรวมทำกิจกรรมนะครับโดยเฉพาะตอนเช้าที่เข้าแถวรวมกันจึงอยากได้โดมหลังคา ของลานมีลานปูนอยู่ขนาด 50 คูณ 50 เมตรซึ่งตรงนี้จะช่วยให้นักเรียนได้มีที่ทำกิจกรรมหลบแดดหลบฝนได้และยังใช้บริการชุมชนได้เนื่องจากว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ที่ชุมชนได้มาใช้จัดงานเลี้ยงบ่อยๆนะครับสุดท้ายโรงเรียนต้องการสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐาน ซึ่งพื้นที่ของโรงเรียนอยู่ในอำเภอบางสะพานเนี่ยมีส่วนหนึ่งติดชายทะเล และ บริเวณโรงเรียนเนี่ยไม่ไกลจากโรงเรียนจะมีแหล่งน้ำซึ่งมีความลึกพอสมควรอาจจะมีความไม่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนได้การมีสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะช่วยให้นักเรียนฝึกทักษะให้นักเรียนเกิดความปลอดภัยทางน้ำ
เด็กหญิงณัฐนันท์แสงผ่องค่ะ โรงเรียนดงแม่งามค่ะ
กนกพรปัจจัยค่ะ โรงเรียนไตรกิจทัตตานนท์ค่ะ
ดีค่ะ ชอบค่ะ ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะ
ได้ทำกิจกรรมค่ะ ได้เรียนภาษาจีนค่ะ ได้คำศัพท์ภาษาจีนเยอะค่ะหนีเจียวเฉินเม่อมิงฉือคุณชื่ออะไร
ผมชื่อเด็กชายรัฐศาสตร์ได้เห็นตอบครับ
ผมชื่อเด็กชายอนุสิทธิ์แสนสิงห์ครับ มาจากโรงเรียนบ้านดอนสง่าครับ
หลัง
ชั้นม.2 ครับ
คอมพิวเตอร์ครับ
คอมพิวเตอร์ครับ ได้ความรู้ครับ
ภาษาจีนครับ
你好ครับ สวัสดีครับ
รถที่โรงเรียนนี้ไปรับครับ
ครับสุดท้ายอยากจะบอกว่าโรงเรียนธนาคารออมสิน มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำโครงการ โรงเรียนคุณภาพของสพฐเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเป้าหมายสุดท้ายก็คืออยากให้โรงเรียนธนาคารออมสินเป็นโรงเรียนนานาชาติเด็กได้ใช้ภาษาหลากหลายอยากจะดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์สุดท้ายของสพฐจริงๆเลยก็คืออยากให้จำนวนโรงเรียนมีจำนวนน้อยลงตรงนี้โรงเรียนมีความพร้อม นะครับซึ่งถ้าได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่เราอย่างต่อเนื่องคิดว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จได้ ขอบคุณครับ